สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับช่องเกษตรกรฟาร์มครับ ดำเนินรายการโดยลุงทิพย์ครับ วันนี้ก็จะพามาเบิง ต้มน้ำอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบครับ ให้เป็นน้ำตาลครับเชิญรับชมเลยครับ ตอนนี้น้ำอ้อยเพิ่นกำลัง ถือความร้อนแล้วก็เคี่ยวครับ ใกล้สิเป็นน้ำตาลแล้วครับ เพิ่นกำลังเปลี่ยนสีครับจาก ต้มใหม่ๆก็สิเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้ก็ออกสีเป็นสีน้ำตาลนะครับเหลืองๆอ่อนๆ ผสมขาว ผมก็สิต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเพิ่นสิ มีความเหนียวมีความ อ่อนโตแล้วก็ปล่อยให้เย็นนะครับก็สิเป็นน้ำตาลครับ หรือว่าตักใส่พิมพ์ครับมันก็สิเป็นพิมพ์เป็นก้อนครับ แต่บ้านผมก็สิเอิ้นน้ำอ้อยเนาะ เป็นก้อนน้ำอ้อย แบบชาวบ้านเฮ็ดนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ